ก่อนที่ทุกคนนะคะจะเริ่มทำการ์ด Pop up ดี ไอ วาย เราจะขอมาอธิบายก่อนว่า ตัวเส้นปะหรืออะไรต่างๆนั้นเราต้องทำยังไง อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะขอนำกรรไกรนะคะ มาตัดตัวชิ้นส่วนนี้ออกจากกระดาษก่อน เวลาที่เพื่อนๆได้ตัวแพทเทิร์นไปนะคะ ตัวไหนที่เป็นพวกชิ้นส่วนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ให้ตัดออกมาจากกระดาษให้เรียบร้อยค่ะ พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขออธิบายก่อน ตัวเส้นปะนะคะจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกนะคะจะเป็นเส้นปะแบบนี้ที่จะปะเท่าๆกัน ส่วนแบบที่สองนะคะจะเป็นเส้นปะและมีจุดและปะและจุดแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งมันต่างกันยังไงเดี๋ยวดูนะคะ ตัวเส้นปะที่เท่ากันแบบนี้นะคะ เราจะพับแบบคว่ำลงค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ตัวเส้นปะจะอยู่ด้านบนเรา เราก็จะคว่ำมันลงไปแบบนี้ คว่ำกระดาษให้เป็นมุมเหมือนหลังคาแบบนี้นะคะ ส่วนตัวที่เป็นปะจุดปะจุดนะคะทุกคน เราจะพับแบบหงายขึ้น แต่คือบางทีมันจะไม่เห็นเส้นใช่ไหมคะ เราสามารถพับแบบคว่ำก่อนได้ แล้วก็พับกลับมาหงายแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ถ้าในชิ้นส่วนนะคะ มีรอยแดงๆแบบนี้ นั่นหมายความว่าให้ทุกคนตัดมันนะคะ ตรงนี้จะเป็นเส้นเข้าไปใช่ไหมคะ เราพับและเราก็ตัดเข้าไปให้ถึงบริเวณตรงสุดของรอยแดง แบบนี้เป็นอันเรียบร้อยค่ะ คราวนี้เรามาลองพับให้ถูกต้องกันดูนะคะทุกคน ตรงไหนที่เป็นรอยปะแบบเท่ากันกับเส้นปะแบบจุด ตรงนี้ที่เป็นรอยปะเราก็จะเอาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นปะแบบจุดนะคะ พับออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ปะที่เท่ากันมันจะเป็นถูกคว่ำแบบนี้ อีกขั้นหนึ่งนะคะที่เราทำกันก็คือ การแปะกาวตามลำดับเลขค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้เป็นเลขหนึ่งถูกต้องไหมคะ เราจะนำไปแปะในส่วนที่เป็นเลขเดียวกันค่ะ นี่ อ่ะ กระดาษอันนี้นะคะ มีรอยพับ เราก็พับก่อน แล้วก็เลขหนึ่งนะคะ นี่ เลขเดียวกัน เราก็จะทากาวนะคะ แล้วก็แปะติดกัน แล้วก็ต่อไปเป็นเลขสองค่ะ ต่อไปเป็นเลขสองนะคะ เวลาแปะอีกทางหนึ่งใช่ไหมคะ เราจะใช้วิธีอีกแบบหนึ่งได้ค่ะ ก็คือทากาวที่ฝั่งนี้ใช่ไหมคะทุกคน ในบริเวณที่เป็นเลขสอง และเราก็ พับส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ ลงมาให้พอดี มันก็จะแปะกันพอดีเลยค่ะ วิธีเท่านี้นะคะ ง่ายๆ ทุกคนก็สามารถทำการ์ด ดี ไอ วาย Pop up กันได้แล้วค่ะ งั้นไปดูการ์ด ดี ไอ วาย ต่างๆกันเลยนะคะ